สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ วันนี้ก็อีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปไปหลายวันนะคะ <laughs> เพราะว่ามีพี่ เอฟ ซี คนหนึ่งอ่ะนันพูดแบบนี้แหละ แล้วมีพี่ เอฟ ซี คนหนึ่งว่า ว่า ก็ถ้าอยู่บ้านก็ถ่ายวัวถ่ายควายก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ธุรกิจของเราเนาะแล้วก็ อ่า พี่จะได้ศึกษาเรื่องวัวควายไปในตัวด้วยวาสานะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ เอฟ ซี นะคะ ที่ถึงแม้เราจะไม่มีคลิปลงนะคะ แต่ก็ยังคอย อ่า คอยมาดูคลิปของเรานะคะ ถึงแม้เราจะลง โอ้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 นานๆลงทีนะคะ แล้วก็คอยแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ นั่นแหละเนาะก็ต้องขอบคุณ พี เอฟ ซี นะคะ ก็คลิปนี้เราออกจากบ้านนะคะ อันนี้ก็บ่ายสอง บ่ายสองกว่า หรือหรือเพิ่งแต่บ่ายสอง ไม่รู้ว่า น่าจะบ่ายสองนะคะ ตอนนี้ ก็เราล้างแอร์เสร็จเมื่อกี้นะทุกคน ก็คือช่างมาล้างให้ตอนเที่ยงนะคะ ก็ล้างแอร์ในบ้านนะคะ แอร์เครื่องเดียวนะ ก็คือแอร์ในห้องเราเนาะ แล้วก็เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นะคะ ก็ที่แรกนัดแม่ไว้ว่าตอนบ่ายเนาะ แต่ก็ late ไปนิดนึง อ่าไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าหมอปิดห้าโมงนะคะ ตอนออกมาเมื่อกี้ก็ เจ๊น้อยร้องตามนะคะ บอกว่าจะไปบ้านยายด้วยนะคะ ก็เนื่องจากเราฟ้าฝนก็เหมือนจะฝนนะคะ ครึ้มๆนะ ที่แรกเมื่อกี้ว่าจะใจอ่อนพามาแล้วทุกคน แล้วก็คิดไปคิดมากลัวขับไปถึงที่นั่นแล้วมันฝนไงทุกคน แล้วก็ขับยากกลัวเขาไม่นั่งให้เราขับนะคะ ก็อันตรายเนาะ ก็เลยทิ้งไว้กับแม่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพาไปเล่นกับยายนะ ไม่ใช่อะไรหรอกที่อยากไปเล่นกับยายอะทุกคน บ้านยายมีดินให้เล่นนะ เออ เรื่องของเรื่องอะจริงๆ บ้านยายมีดินให้เล่นแล้วทีนี้ก็แบบว่าเด็กน้อยเนาะ เออชอบเล่นดินเป็นเรื่องปกติ ว่าด้วยความส่วนตัวอยู่ที่นี่นะ ก็ไม่มีดินให้เล่นนะคะ นอกจากดินที่คอกควายนิดเดียวนะคะ ทุกคน ก็นั่นแหละ เออนะคะ ก็อยากเล่นดินในเรื่องของเรื่องแล้วก็อยู่บ้านยายมีเพื่อนเยอะนะคะ ช่วงนี้พี่ก็ฟางกับโยเกิร์ตก็ไปทำงานกับพ่อกับแม่ที่ปราสาทนะคะ ไปเหมางานนะคะ ทุกคน ก็นั่นแหละ ไม่มีเพื่อนเล่นหลายวันแล้วเรื่องของเรื่องนะ เออ ไม่มีอะไรหรอก นั่นแหละเนาะเด็กน้อยเขาก็ต้องการเพื่อนฝูงเป็นเรื่องธรรมดานะ เออนะคะ ก็ ผ่านมาไม่ได้ดูทุกคนดูเมฆมาอีกแล้วอ่ะ เมฆดำอ่ะโอ้ ขอภาวนาอย่าให้ฝนอย่างเดียวแค่นั้นเลยเถอะทุกคนเพราะว่าเคยขับรถตอนฝนตกหนักๆแล้วเม็ดใหญ่อ่ะ แล้วคือแบบรางแบบที่ปัดน้ำฝนนี่ก็คือแบบพึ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 บเลยทุกคนมองอะไรไม่เห็นคือลำบากมาก จริงๆนะ เคยขับรถ โดนฝนตกหนัก ช่วงหนึ่งนะคะทุกคนแล้ว คือขับยากมากแล้วแล้วถนนมันก็ลื่นเนาะ ขับยากมากนะคะ ก็ภาวนาอย่าให้ฝนนะทุกคน อย่าให้ฝนอย่างเดียว <laughs> ตอนนี้ก็เข้ามา จะเข้าในหมู่บ้านแม่แล้วนะ ขับรถจากบ้านเรามาบ้านแม่ ประมาณสามนาที อ่าไม่เร็วนะคะขับรถไม่เร็วเท่าไหร่ ง่วงนอนมากทุกคนไม่มีกาแฟกินกาแฟก็สั่ง สั่งแต่ว่ามันกำลังเดินทางมาทุกคน ก็ ง่วงไม่มีกาแฟกินหลายวันแล้ว นะคะ พรุ่งนี้เราทำอะไรวะ เงา อุ๊ยดูมันครึ้มครึ้มอีกแล้วทุกคน ทุกคนว่าเราจะไปโดนฝนไหมอ่ะ อุ๊ย พาหลานไปฉีดนะคะวันนี้ ฉีดหนึ่งเข็มนะคะแล้วก็ฉีดเข็มนี้แล้วก็น่าจะประมาณ เก้าเดือนนะคะเดือนหน้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะเอออันนี้ก็คือฉีดว่าไอ ไอวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็เดือนหน้าเก้าเดือนก็คือว่าฉีดวัคซีนวันฉีดวัคซีนแบบว่าโรคทั่วไปที่เด็กน้อยต้องฉีดเนาะเด็กน้อยนะคะ ช่วงหนึ่งเดือนถึงหนึ่งขวบสองขวบเนี่ยก็คือฉีดถี่มากยอมรับจริงๆว่าฉีดถี่เพราะว่าตอนไอติมก็คือพามาฉีดคลินิกแบบนี้เหมือนกันเนาะแล้วก็ค่อนข้างที่จะฉีดถี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเกือบถึงบ้านแม่แล้วนะทุกคน โอ้ย เมื่อวานเราก็ไปเมื่อวานเราก็ไปปราสาท ไปหาหมอนะคะ ตอนเนี้ยไปหาหมอ พาเซนเองไปซื้อนมให้ติมเนาะแล้วก็ไปหาหมอตัวเองด้วย เจ็บหลังนะคะทุกคน ก็เลยไปหาพาเซนเอกไปหาหมอนะคะเมื่อวาน เออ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  วันนี้หาที่ตั้งกล้องได้ดีมาก เพราะว่าตั้งแต่ขับมากล้องไม่ล้มสักที ปกติขับรถตั้งกล้องแบบนี้ มันต้องล้มนะคะ ก็ไม่ได้ซื้อที่จับโทรศัพท์สักทีนะคะทุกคนว่าจะซื้อว่าจะซื้อ แต่ก็ไม่ซื้อสักทีนะคะ ลืม ไปถึงนี่ลืมตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไร ลืม ลืมตลอดเลย ถึงแล้วนะ ถึงบ้านแม่แล้วค่ะ โอ้โห ทำไมมันต้องครึ้มๆช่วงนี้ด้วย แถแดมแทมแทม มาเลยแม่กระโดดขึ้นรถมาเลย หนูรีบ เพราะว่าหนูกลัวฝนตก ใช่อะไรนะ จริงๆ ถึงบ้านแม่แล้วไม่เรียบร้อยนะคะทุกคน เราไปหาแม่กัน โอ้ย ดู เอฟ ซี เอฟ ซี ขวัญใจเรามารับแล้ว เห็นแค่รถก็วิ่งมารับแล้ว เอฟ ซี ตัวน้อยๆนะคะ อีปังปังนะคะ อีปังปังนะคะ เลี้ยงสี่ห้าหกเจ็ดแปดปีแล้วก็ไม่ย้ายสักทีนะคะ ตัวแค่นี้ เมื่อก่อนขนมาฟูกว่านี้นะทุกคน แต่พ่อจับตัดให้มัน พ่อบอกว่ากลัวมันร้อน พ่อจับตัดขนให้มันนะ เมื่อก่อนขนมันสวยมาก หลับบ่ ป้าป้าป้ากลัวฝน ขับรถยาก ไหนมึงนูอะ ไม่ไปแล้วบ่ ใครอะ ทุกคน เห็นแค่หน้าก็รู้แล้วว่าจะพาไปเที่ยว เห็นแค่หน้าก็รู้ว่าจะพาไปเที่ยว นี่
ឃើញគេពេលគេឃើញគេ
เป็นหลานแบบว่าหลานชอบ เห็นหน้าเราปุ๊บชอบยิ้ม เป็นคนยิ้มง่ายนะคะ แต่เดมแถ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 มเดมเดมแต่เดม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 บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายพี่ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวเราจะขอตัวขับรถก่อนนะคะ
ញ៉ាំ ស្វេ គេលក់
เตนบเตรียม